สวัสดีครับ รุจิณามะพร้าวบอนไซนะครับ นะครับ วันนี้นะครับ มีลูกค้าสั่งมะพร้าวนะครับ ทั้งหมด 16 ต้นนะครับ วันนี้15 ต้นนะครับเราจะส่ง ไปส่งนัดกันครึ่งทางนะครับ ต่อมือนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการแพ็คนะครับก็ นะครับจะแพ็ค ไม่ให้หลุดนะครับ ไม่ให้ต้นหลุดจากกระถางนะครับ การแพ็คนะครับ ไม่ให้หลุดจากกระถางนะครับ อันนี้ยกรากนะครับยกรากโชว์นะครับ ก็จะแพ็คลักษณะนี้นะครับ เราจะใช้นะครับพวกโฟม นะครับ รองนะครับ รองให้รอบๆต้นนะครับ ป้องกันการโยกนะครับ แล้วก็พันนะครับด้วยพลาสติกยืด นะครับ ส่วนใหญ่นะครับวันนี้ ต้นไม้จะมีลักษณะเป็นทรงวินเทจนะครับ คือปลูกทั้งเปลือกนะครับ ปลูกทั้งเปลือกนะครับอันนี้ก็ทั้งเปลือกนะครับ เป็นทรงวินเทจเกือบทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ทรงไหนนะครับ เวลาเราทำมีหลายคนบอกว่าทรงไหนที่คนชอบนะครับ ที่ทำออกมาก็ชอบทั้งหมด นะครับ ชอบทั้งหมดขายได้หมดนะครับ ทั้งทรงวินเทจนะครับ ทรง มด นะครับทรงนี้เป็นทรงนิยมหน่อยนะครับ แต่เวลาเราทำออกมานะครับอันนี้ทรงเรือนะครับ ก็ ความชื่นชอบของลูกค้านะครับ มีหลายกลุ่ม นะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวที่จะทำทรงอะไรนะครับพยายาม ทำลองดูทุกทรงนะครับ ก็ปล่อยได้ทุกทรงนะครับ อันนี้ รุจิณามะพร้าวบอนไซนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ลูกค้านะครับ ทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับ โอเคนะครับ นี่คือลักษณะการแพ็คนะครับ ถ้าจะส่งตะกร้าก็ หาตะกร้ามาใส่ นะครับ รอบหนึ่ง อันนี้ไม่ได้ส่งตะกร้านะครับ เราจะ ส่ง มอบให้กับมือนะครับ นัดกันครึ่งทางนะครับ ระยะทางไม่ใกล้นะครับ ไม่ไกลนะครับ ไม่ไกล โอเค ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ที่ติดตาม